ว้าว
เฮ้ยใครเป็นอะไรวะ ทำไมวะได้เล่นแล้วเหรอ
เรามาเฉลิมฉลองการเล่นเกมนี้กันดีกว่าว่า
โอ้ย กูว่าเจอก๊อฟบ้าแล้วกูว่าเจอจินแย่กว่าอีกว่ะ
ว้าว
กูเปิดตรงไอ้นี่ให้บ้านโอ่งอ่ะ
โอเคงั้นกูไปสามชั้นกูสามกูสาม
ไปเปิดสามอ่ะ
หนูหนูอยู่ตรงกลางอะพี่หนูเปิดประตูให้แล้วล่ะ
กูสาม
จินเปิดบ้านโอ่งไปแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันอยู่ข้างล่าง
อยู่บ้านสามอยู่บ้านสาม
เฮ้ยเบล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 
จุกดิจุกดิจุกดิ
ได้ผีเสื้อแล้ว ได้ผีเสื้อแล้ว
นี่ไงอยู่นี่หัวทองมาเลยหัวทองมาเลยหัวทองมาเลย
เฮ้ยพี่เอกพูดเบาๆดิตั้งใจเล่น
เออตั้งใจเล่นดิ
โชว์ให้ไต้หวัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปนี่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 
โชว์ให้ไต้หวันตัวรับแนว
เออไต้หวันเขาอาจจะมาส่องเราเหมือนที่กูไปส่องมันก็ได้นะเว้ย
ส่องอะไรส่องโอ้มาเหอะ
แต่เบนซ์สองไต้หวันนะสองทีมผู้หญิงไม่ใช่สองทีม
<laughs>
ใช่นี่เรื่องจริงเลย
เออแล้วคือเมื่อวานอ่ะเปิดไอจีทิ้งเอาไว้อ่ะแล้วแบบ
ใช่เหรอเปิด
เออ
เออ
จีทิ้งไว้แล้วก็นอนเหรอ
เห็นเป็นบิกินี่เลยอ่ะ
นอนก็
ถาม
ใช่เหรอ
เฮียแล้ว
จริง
เออคือเกินไปเปล่าวะ
เกินไปป่ะวะแม่ง
นะ
แล้ว
เป็นพี่
เออ
พี่เบนก็บอกเฮ้ยคนเนี้ยแจ่มบอกต่อหน้า
กู ก็ส่งให้โซโห
ไอ้จิน
หนูอ่ะ
โซโหบอกยอมแพ้เลย
จิน
เกินไปเกินไป
จินพี่เชื่อป่ะถ้าเป็นพี่นะคือแบบมึงอะไรของมึงเนี่ยดูทำไมพี่โวยวายเลยนะเว้ยคือแบบ
คือเปิดหน้าค้างเอาไว้อะพี่
ซัดเลยอ่ะ ใช่เหรอ
เออ
กูเป็นพี่พี่ไม่ยอมอ่ะจริงๆนะเว้ยแบบ
ไม่ยอมไม่ยอม
รับไม่ได้ถ่ายก๊อฟเด็กก๊อฟมึงยอมป่ะวะ
ไม่ยอมกูยอมทำไม
ไม่ยอม เออ เนี่ยแบบไม่ไหวว่ะ
อุ้ยมันโหกมันโหก
เฮ้ยจะตีฟรีจะตีฟรีตัวนี้จะตีฟรี
มันโหกปี๊บ
ตัวนี้จะตีฟรีจะตีฟรีตัวนี้มันจะสายตีฟรีสายตีฟรี
เฮ้ยใส่อะไรกันมากเหรอวะ
แต่ตีฟรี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 
มันมีหัวมันมีผีตาโขน
ใช่มีผีตะโขน
มันมาไล่อยู่ไหม
มีผีใจโหงด้วย
ได้อยู่ได้อยู่
มึงเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าน่ะ
อยู่กับกู
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวฟ้า
เจ็บสอง
โอ้ไอเปรตเอ้ย
กูได้ยินเสียงเหมือนน้องนิพาแบบ
ก้อนเมดิสันก้อนเมดิสัน
ร้องเลย แสดงว่าน้องนิพาโดนตีเมื่อกี้เดี๋ยวกูมาช่วยเอง
เฮ้ยตีมันดิ เจอพี่กูเป็นไง
เจอพี่กูเป็นไง <laughs> เอ้าด่ากูอีกกูตีสตันให้แล้วไปหันไปหาเขาแล้วก็
เออโอ้พี่เอก ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตะโกนว่าเจอพี่กู
เฮ้ยเรามาทำไมเนี่
แล้วก็ด่ากู
กูตายแม่งไปเลยแล้วกัน
ย
เอ้ยโหมึงอย่าโทรเกมดิ
<laughs> เออมึงคิดว่าไงวะเว้น
เฮ้ยตีหากู
กูตีสตันให้
ไอ้เบนเปลี่ยนเรื่องไอ้เบนเปลี่ยนเรื่องไอ้เบนเปลี่ยนเรื่อง จบยังเรื่องนั้นอะว่าไง
กูอยู่กู จบอะไร
ไอ้เบนเปลี่ยนเรื่องไอ้เบนเปลี่ยนเรื่อง
<laughs>
เฮ้ยมันเฟดมันเฟดมันเฟด
กู
ยาอยู่ไหนบอกกูก่อนที่กูจะเสียชีวิตมาอยู่กลางแมป
ตีไปละ
เฮ้ยมันโหกปีบมันโหกปีบใส่หนู
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยพวกมึงเล่นดีๆหาห้องอย่างนานเลยนะเว้ย
เออนี่ไง
เออ
หนูจะแตก
ยาอยู่ไหนบอกกูดิ
กูไม่รู้กูยังไม่เจอยาเลย
เอ้า
มึงถามเซียวโหนั่งเงียบอยู่นะ
โอ้ยอะประตูใครแตกหมดแล้วเนี่ย
เอากูวิ่งเปิดประตู
เออยาไม่มีเกมนี้
ก็เคลียร์ item เหี้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่หนูกดพีอ้า หนูตายหนูตายพี่เบนหนู
เจ็บปะ
เฮ้ย
ตาย
ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรวะพี่อย่าไปช่วยดิมาร์กดิให้พี่อย่าไปช่วย
มาร์กดิมาร์กดิมาร์คเซนตันเบิร์ก
ไอ้ไอ้
หนูไม่ตายหนูไม่ตาย เอ้ยเอามันตีหนูได้ไงอ่ะหนูตาย
กู
อ้าวไอ้เหี้ย
ตายยังตายยัง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายช่วยอยู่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 
มันไปไหนอ่ะ
กูปวดหัวว่ะ
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ทุกคนดูดิแม่งไม่มีใครตั้งใจเล่นเลยเว้ยยกเว้นผมอะ
เจอพี่กูเข้าไปเจอพี่กูเข้าไปเป็นไง
กูอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออเป็นไงเป็นไง
เออเร็ว
ช่วยอีก
เอาช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยอีกช่วยอีก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ย
พี่
ช่วยอยู่
พี่
เอาเวลาไปปั่นเถอะ
เอา เอาแล้วเจ
ช่วยด้วย
เอาแล้วจินแทนที่ปีนโอ่งออกมาไอ้เบนซ์กูช่วยตีตั้งนานวิ่งอยู่ข้าง
ช่วยหนู
ตายเหรอ
ในบ้านเออจะตายแล้วน่ะติดไอ้นี่ไปแล้ว
โบโลไปแล้วติดโบโลไปแล้ว
ขึ้นโอ่งเข้าโอ่งดิเข้าโอ่งช่วยลากมาแล้ว
เออเออเออ
โอ้จินนี่ขอบคุณเกียรติคุณเกียรติศักดิ์นะครับสำหรับโดเนท100 บาท
เอ้า
วิ่งไป
เฮ้ย หนูพยายามแล้ว
โอ้โหกูงงอ่ะจินว่ะ
ก็หนูไม่รู้จะออกทางไหนอ่
ไม่ไหวก็โดดน้ำโดดน้ำได้โดด
ไล่กูไล่กู
ะ
น้ำ
ไล่กูไม่ไล่ไม่ไล่กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วเฟดไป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 
กูปั่นอยู่ กูปั่นอยู่บ้านสามนะ
โอ้โหมาเสียให้ขนาดเนี้ย
น่าจะไปหาคนเจ็บไปหากินแน่ๆพี่ไปช่วยเร็ว
ว้าเจอกูกูทั้งวันกูทั้งวันปั่นเลยกูทั้งวันกูตั้งใจแล้วมา
เออไอ้ก๊อฟ เออ ได้เลยได้เลยได้เลยมึง mark ดิกินจะได้ไม่วิ่งไป
เฮ้ย ไม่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 มันไม่เอากูแล้วมันไม่เอากูแล้ว
เฮ้ยมากู โอ้โห
หนู
แม่งเอ้ย
ลงมาหากูลงมาหากูลงมาหากูไม่
ตา
เดี๋ยวให้กูจุกเด็กวายผี
กลับไป
กด ulti กด
เนี้ย
ulti กด ulti กด ulti กด
เลือดจินเหลือติ่งเดียวเหรอมีคนบอก
หนูติ่งแบบติ่งเลย
ไปหายาดิ
ติ่งนะนิ่งติ่ง
ใช้บูโร่ไปยังใช้บูโร่ไปยังวะน่ะ
ใช้ไปแล้วมั้ง
ใช้ไปแล้วจิตใช้ไปแล้วโวโลใช้ไปแล้ว
โบโลคืออะไรอ่ะพี่
ก็
ยืมไง
แสงอะแสง
99 ตรงนี้99
แบบ
โอ้
แสงจากลำกล้อง
ตรงนี้ 99
ยหนูอุ้ย
พี่เอกทำอะไรมาช่วยกูปั่นเถอะ
อยู่นี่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  เอาไอ้เหี้ยมันไล่กู
โอ้ ย มันไล่หนู
อ่ะเรียบร้อยกูว่าเจอจิน
อ้าวหนูตกน้ำ
เอาแล้วโดดลงไปทำไมอ่ะ ตรงนั้นโหลดไม่ได้
หนูไม่รู้ หนูตายหนูตายอยู่ตรงนี้
ก็หนูไม่รู้
ตายตรงน้ำเหรอโหเฮียรอเกิด
ใช
เอ้า
เก็บ
่
เลย
เองละกันกูไม่
แล้วโดดลงน้ำ
ช่วยอ่ะ
ไปหรอก
มึงไม่ลงไปช่วยหรอกไอ้เฮีย
แล้วโดดลงน้ำไปทำไมวะน้า
อยู่ไหนบอกหน่อยบอกหน่อย
หนูไม่รู้ หนูมันจ่อหนู
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผีเดี๋ยวกูหลบตู้ก่อนนะผีมา
โอ้
ว้าผีเห็นกูเข้าตู้
มันมาเลยแหละ พี่เอกสวดได้ตรงโอ่งอ่ะสวดได้
ก็ให้แม่งมาเดี๋ยวไอ้ผีเวน
ได้ เฮ้ย กูตรวจเองตรงโอ่งอ่ะ
หรือว่าพี่ไปชุบก็ได้นะมาไล่ก๊อฟ
มาไล่กูมาไล่กูเฮ้ยมันเฟดมันเฟดมันเฟดไปอยู่กับกูนี่แหละ
พี่ไม่ต้องมาชุบหนูหรอกคือหนูอยู่ในหลืบเลยอะ
เฮ้ยกูทั้งวันกูทั้งวันไอ้นี่กูทั้งวันกูทั้งวันกูบอกเลยเนี่ยทั้งวัน
จินตรงนี้มียาจินพี่วางยาไว้แล้วตรงนี้นะ
หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
เออรอ
หนูอยู่ในหลืบในน้ำอะหนูตายในซอกอะ
เออเห็น มาละ
ซอกแคบ
แต่จริงๆชุบได้ก็ดีนะถ้าชุบได้อ่ะชุบได้ปะ
ไอ้พวก
พี่พยายาม
กูกำลัง
เฮ้ย
เข้านะ
มา
โอ้ยยากอยู่ตรงนั้นเหรอเฮ้ยผีหายไปแล้วไม่เอากูแล้วระวังระวัง
กูสวด
ว่ากูตายแทนไอ้เหี้ย
ตัว
ตายเหรอ
มันอยู่ไหนวะ
ตายเหรอตายจริง
เฮ้ยอยู่กับกู
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟในบ้านเท่าไหร่ ไอ้ก๊อฟในบ้านเท่าไหร่ก๊อฟ
โอ้ พี่เอกก็พูด ตายแดนเนี่ยผีอยู่กับกูไม่ต้องเล่นแม่งแล้วทั้งเกม กูจะไปเก็บยา
เอายาจะให้จินตายแล้ว มึงจะไปเก็บยาเรื่อง
กูพาผีมาแล้ว
เอ้าโอ้ปิดแม่งเลยตัดไอ้เหี้ยกอบ
พี่กอฟไปเอายาอยู่ใต้ตีนอ่ะ
เอ้าจินมันทำไมไม่ใช้อะจินตายนะเว้ย
เฮ้ยผีเฟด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 ว้ายผีอยู่กับกู
ไม่หนูมีเลือดลดไม่ใช่หรอ
ไม่พี่เอกชุบมาเลือดเต็มไงนั่นเจน
กลัว
หนูเลือดเต็มไง
เออไอ้ไงกับแมวยาเลือดกูมีครึ่งนึงกูไปเอาเลือดก่อน
ชุบไหนใครชุบอ่ะเออชุบแล้วสวย
กูชุบแล้ว
หนูฟื้นหนูฟื้น
ไอ้เหี้ยมาร์ตี้งอนไอ้เหี้ยมาร์ตี้โคตรงอนเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้อง
กินอย่าให้มันเจอนะ ไล่กูนะ
โอ้เฮ้ยผีอันตีผี
เล่นละ
หนู
อันตี
เออ
มาไล่จีนแล้วไล่จีนไปซับ
เอาไอ้เหี้ยมากูเอา รับอยู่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 ปิดตู้กันรับอยู่รับอยู่
หนูไป
เออซับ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 
เอากูเอากูเอ้ยไม่เอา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  โอ้โหกูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยทำไม
ไล่กูไล่กู
ที่เป็นคนดูดผีเหรอวะไอ้เหี้ยผีเจ้าไปหา ไม่ไหวว่ะ
กูได้ทั้งวันอะบอกผีมาหากูใหม่เหอะวะ
มัน
เดี๋ยวก็ลองแต่ไอ้ก๊อฟไปใช้ยาแล้วไอ้เบนซ์ไอ้เหี้ยแทนที่ให้
เออไม่เป็นไร
หนูไป
ไอ้
ไล่
ปั่นไฟ
ก๊อฟไม่เท
กูไล่กู
ดีกว่า
จินเลยไม่เทจิน
นี่ไง
เทจินอยู่นี้
ไม่หนูชีวิตรอดหนูมีชีวิต
ไล่กูอยู่อย่างงี้ไล่กูอยู่อย่างงี้
เฮ้ยผีอยู่ ตรงนี้ผีอยู่ตรงนั้น
หนูสวดอยู่ตรงนี้
สวดเลยสวดเลยเดี๋ยวพี่
เออสวดองค์กูสวดองค์อ่ะจินกูสวดองค์
คุมให้เดี๋ยวกูคุมให้เดี๋ยวกูคุมให้เดี๋ยวผีมากูบอก
อีกแล้วคุมอีกแล้ว
นี่นี่นี่อยู่กูงี้อยู่กูงี้
พี่โกไปทำอย่างอื่น
นี่นี่อยู่กูงี้อยู่กูงี้อยู่กู
เฮ้ยผีกำลังมาใกล้ๆผีกำลังมาใกล้ๆปั่นไป
นี่อยู่นี่
กำลังมา
ปั่นไป
อยู่ตรง
ใกล้
อยู่นี่ตายอยู่นี่
นี้ปะ
ถ้ากูบอกว่าออกก็ออกนะ
เออได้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 น้องรัก
โอเคพี่โอเคโอเค
เออผียังอยู่ยังอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ออก แกกูไปดิ
สวยสวยสวย
เออ
โอเคโอเคครบถ้ามาตรงโอ่งบอกสวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่
99แล้วไอ้ก๊อฟในบ้านเท่าไหร่
ในบ้านเอ้ย
กลับมา
ใครตรวจเหรอเฮ้ยมันลงไปข้างล่างมันอยู่ตรงกลาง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 
โอเคโอเค
ในบ้านเท่าไหร่ในบ้านเท่าไหร่
สวดบ้านโอ่งสวดบ้านโอ่งบ้านโอ่ง
มันเข้าบ้านมันเฟดไปบ้านสาม
ไม่รู้ไม่รู้ กูสวดบ้านโอ่งกูสวดบ้านโอ่ง
เออมันไอเบนหามึงไอเบนหามึง
เอออยู่กับกูเนี่ย
ไอ้ก๊อฟมา cover เร็ว
กูดูอยู่ตรงกลางกูดูอยู่ตรงกลาง
เออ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 
อยู่กูอยู่กูอยู่กูสวดได้สวดได้
บ้านโอ่ง99บ้านโอ่ง 99บ้านโอ่ง
90 แล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมัน
99
ติดเลยติดเลยถ้าบ้านออก99ติดเลยตรงสะพาน99 แล้วติดไปเลย
มาแล้ว ติดเลยติดเลย
โอเคโอ
ติดไปเลย
ติดเลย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 
เคโอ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 เคเฮ้ย skill check เด้ง
ตรงไหนคือตรงสะพานอ่ะ
ติดดิวะไอ
ตรงสะพานติดเลย
ติดอยู่
เว้น
ติด
อุ้ยเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งยับเลยหาของเอาคืนเอาคืนได้เวลาแล้ว
เออ ทำไมมันเด้งเต็มเลยวะ
เฮ้ยมาลงน้ำมาลงน้ำ
เขาบอกว่ามันกด
เฮ้ยทำไมเลือดกูเด้งเต็มเลยอ่ะ
บอกว่าถ้ากดพร้อมกันอ่ะมันเอ้ยอยู่นี่ถ้ากดพร้อมกันอ่ะมันใจนี่ตี
เลือดเด้งสองครั้ง
มันจะเด้งสองรอบเหมือน bug เหมือนมัน bug อยู่
เฮ้ยมันอยู่แล้ว
เด้งพร้อมกันคือยังไงอ่ะ
เลือดเด้ง 2 เท่าไง
อันที่สาม อันที่สองกับสามอะนะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
โอ้ยเฮ้ยอย่างนี้เราก็ขี้โกงอะดิไอ้โซโหเล่นบั๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่บักก็บ้าละ
หนูมีสายสิญจน์
โอ้โห
โซโหเล่นบั๊กครับทุกคนโซโหเล่นบั๊กเลือดเด้ง
ไม่ได้บักไม่ได้บัก
โอ้ยผีอยู่ทางไหนวะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่กูอยู่ทางนี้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 
เลขกูสายสิญจน์99ตรงนี้ตรงนี้
ได้เลยมาร์คมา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 จะเบิก
ตรงนี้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 เร็วเร็ว
ได้เลยได้เลยแล้วจะเบิกจะเบิกกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เร็ว
แป๊บหนึ่ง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 กำลังวิ่งไป
อ้าว
ไม่ทัน
เอา
ไปทางไหน
แล้ว
แล้วไม่เจอนี่ไงกินมากินมาก๊อฟเร็วก๊อฟเร็วโอ้ไม่ทันแล้ว
โอ้ ไม่ทันแล้ ว มันอยู่ไกลไปมันอยู่ไกลไปเฮ้ยมากดเกาะเอาดิซัดดิซัดดิ
โอ
ร้ อกูมีผือประคำอยู่
ซัดดิเอ้ยมันกดเดินตี
ตัดดิ
อันติ
ว่ะ
ตัดดิตัดดิตัดดิ
มาอันติ ไปไหน
อยู่หนู
ลากมาตรงกลางดิลากมาตรงกลางดิ
แล้วมึงไปไหนอะ
อยู่หนูอยู่หนูหนูจะตาย
ตันหน่อยตันหน่อย
เฮ้ยมาดิอยู่นี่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 
เฮ้ยลูกประคำอยู่ตรงนั้นน่ะมึงกลัวอะไร
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนลูกบังคับอยู่ตรงนั้นกูก็เอาเลยแล้วกัน
มันกดโล่
ให้มันตีให้กูให้มันตี
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเออซัดดิวะเอาดิวะเอาดิวะสามหมัดสามหมัดสามหมัด
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เอา
แล้ว
เอาดิวะเอาดิวะ
ดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
ก็ไม่ไหวแล้วไม่เอากูกูจะแตก72เฮ้ยอยู่กับกูอยู่กับกูด้วย กูจะแตก
หาของหาของมีตันสามกูมีตันสามไอ้ก๊อฟกูมีตันสาม
เฮ้ยกูมีสายสิญจน์สายสิญจน์
กูปิดประตูไปเลยแล้วกันตรงนี้มีสายสิญจน์กูปิดประตูไปแล้วปิดประตูไปแล้วมีสายสิญจน์
เอามาเอามาพี่เดี๋ยวกูจะก็ก้าวไว้ตรงนี้เห็นปะ
ได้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 เลย
เอามานะเอามานะเอามานะ
เฮ้ยมันกดเกาะเว้ยมัน
เฮ้ย
เอ
กดเกาะ
หนูมีฮิว
้ย
เว้ย
หมด
ล่างมาเอ้ยโอ้โห
กดเกาะเว้ยกดเกาะเว้ย
เอ้ามันมี BKB เอ้าหนูจะตาย หนูไม่อยากเล่นกับมันแล้ว
นี่ไง นี่ไง
กู99ไว้แล้ว
เออสวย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 
ก็เจอสเต็ปนี้กูไต้หวันน่ะ
เข้ามาดูคนเล่นบั๊กกูเล่นบั๊กอะไรวะ
สเต็ปนี้ก็เฮียแล้วสื่อสารกันยังไม่รู้เรื่องเลยในทีมไอ้เฮียแม่
เราต้องได้แชมป์ว่ะเชื่อเดี๋ยวทุกคน
ไอ้ก๊อฟบอกลากมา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 ตั้งนานเลยไอ้เฮีย
เราแข่งวันที่ 24เนี่ย เฮ้ยโอ้ยก็มันเป็นอินเกมนะเมื่อกี้มันยืนเฝ้ากูเสือกกับจินนะเว้ยไอ้ก็บอกให้ออกกูออกเลยวิ่งเลยเมื่อกี้โอ้โห
จริงจวดเลย
สุดยอดมากเลยว่ะ
กูเปลี่ยนเกมเล่นแล้วจริงไม่ได้
เอาโอ้โห
เปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนเกมเล่นแล้ว
ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหดูพี่เดี๋ยวน้อง สุดยอดมากเลย ไม่ไหว